ขุนนาง พวกนักคิดนักเขียนเนี่ยความจริงก็ตั้งกันมานานแล้วก็ตั้งกันมานานแล้วนะครับ นักคิดนักเขียนฝรั่งเศสมีบทบาทมาก นะครับมีบทบาทมากแล้วคนฝรั่งเศสก็เริ่มอ่านหนังสือกัน ลองนึกภาพดูเมื่อสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย หนังสือบางเล่มเนี่ย พิมพ์ขายนะครับ พิมพ์ขาย สามพัน เล่ม เมื่อสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย สามพัน เล่มนะครับ ประเทศไทยเวลานี้หนังสือของพวกผมเนี่ยอย่างมากก็ สองพัน เล่มนะขาย ที่ฝรั่งเศสสมัยนั้นพวกหนังสือดังๆอย่างเช่นของรุสโซเนี่ยไอ้สัญญาประชาคมเนี่ย สามพัน เล่ม ใครเป็นคนซื้อ คนที่ซื้อส่วนใหญ่คือพวกขุนนางพวกพระพวกคนที่มีการศึกษาซื้ออ่านเพราะคนคนยากคนจนเนี่ยเขาเขาไม่มีเงินซื้อ อ่านหนังสือพวกนี้มากๆอ่านหนังสือความคิด ในทางปรัชญามากๆเนี่ยก็ทำให้เกิดความคิดปฏิวัติขึ้นมานะครับ อันนี้คือกลุ่มกลุ่มพวกนักคิดนักเขียน ทีนี้ พูดอย่างรวดเร็วแล้วเล่าอย่างรวดเร็วก็คือว่า ใกล้ที่จะเกิดการปฏิวัติเนี่ย นะครับมันมีเหตุการณ์อยู่สองสามเหตุการณ์ นะที่ ที่เป็นชนวนเหตุเหตุการณ์แรกก็คือว่า ก็คือว่า รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ย ฐานะการคลังเนี่ยยอบแยบ เนื่องจากว่า หมดเงินกับการไปทำสงคราม รบกับ ทำสงครามรบกับอังกฤษที่ แคนาดา หมดเงินหมดทองไปเยอะ เจ้าเจ้าคนนั้นเจ้าคนนี้ก็หมดเงินหมดทองกับการสร้างวังอย่างหรูหรา สร้างวังใหญ่โตใช้หรูหรา นะครับ เป็นหนี้เป็นสิน รัฐบาลเป็นหนี้เป็นสิน รัฐมนตรีคลัง ก็ต้องขึ้นก็ต้องเก็บภาษีขึ้นภาษี คนที่ไม่พอใจกลุ่มแรกเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วคือพวกขุนนางด้วยกัน พอถูกเก็บภาษีพวกนี้ก็ ประท้วงต่อต้านแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ ไปถึง พระเจ้าแผ่นดินคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกนะครับวิพากษ์วิจารณ์ไปวิพากษ์วิจารณ์มาจนกระทั่ง จน จนกระทั่งทำให้ รัฐมนตรี การคลังคนหนึ่ง หนีแล้วครับหนีเพราะว่ากลัวพวกขุนนางพวกนี้จะไปจับไป ประท้วงหรือไปลงโทษหนีก็ตั้งคนใหม่ขึ้นมา รัฐมนตรี การคลังคนใหม่เนี่ย ก็ไปแนะนำพระเจ้าหลุยที่สิบหกบอกว่า ไปแนะนำบอกว่า เราต้องเปิดสภา เปิดสภาฐานันดรทั่วไป สภาฐานันดรทั่วไปนะครับ ไม่ได้เปิดมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามปี คือคือตั้งมานานแล้วครับ แล้วตั้งแต่ตั้งมาก็ นานๆเปิดครั้ง ตั้งมาตั้งแต่พระเจ้าหลุยที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่มาไม่ได้เปิดมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามปี รัฐมนตรีคลังคนใหม่บอกว่า เพื่อที่จะ เพื่อจะคลี่คลายไม่ให้คนมีความรู้สึกไม่พอใจ รัฐบาลไม่พอใจสถาบันกษัตริย์ไม่พอใจระบบนั้นระบบนี้นะเราต้องเปิดสภาฐานันดรให้ฐานันดรแต่ละดรนะตั้งตัวแทนมาประชุมกันแล้วมาเสนอข้อคิดเห็น ความคิดเปิดสภา ไม่ได้เปิดมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามปี พระเจ้าหลุยเกิดเชื่อ เขาบอกเนี่ยแกก็เรียกขุดหลุมฝังฝังตัวเอง แกก็เรียกประชุมเลยแกก็ มีพระกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาฐานันดรที่สามก็สภาฐานันดรทั่วไปสามฐานันดรเนี่ย ผลเป็นยังไงครับ ก่อนการประชุมก่อน ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยครับก่อนก่อนจะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะ